ทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสุหมองสุบอน พอพ่อกันคือเก่าพี่น้องกับช่องคอมมี่ลูกชาวนา มื้อนี้แม่น้องคอมก็ได้ลงมา อันน่ะเอาเงินมาประกอบส่วนสมทบทุนก่อสร้าง ขัวเหล็กขัวมิตรภาพระหว่างบ้านน้องแต้กับบ้านหนองสีโนเนาะพี่น้อง อยู่ที่ห้วยปลาแดก ถือว่าขัวแห่งนี้แม่นสองหมู่บ้านสมทบทุนกัน เฮ็ดกันสร้างพี่น้องเอ้ย
อืมอ่ะสบายดีพี่น้องบ่สุขสุขคนสุบสุบอนบ่ว่าลาวและไทย
อ่ะ โดย โดย
หรือต่างประเทศก็ดีเพิ่นมาประกอบส่วนเงินมีอยู่
จำนวนหนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาท เออเอา
โดย
มาประกอบส่วนน้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่นนั่นละอืม
โดย
เพิ่นก็ มีใจสามัคคี ประกอบส่วนหนึ่งพันบาทอืม
สร้างสาพัฒนาซอยกันพี่น้องเอ้ยให้ยังสิมีไปเรื่อยๆอยู่ดอกเนาะพี่อ้าย
เออแม่น
<laughs>
<laughs> มันสิมีไปเรื่อยๆ
โดย ถือว่าบ้านเฮาสองหมู่บ้านนี่ก็สิว่าเป็นบ้านน้อยแหน่ก็ปานนั้นเนาะ
อ่าบ้านน้อย
โดย
คนละเมืองบ่หลาย
พลเมืองบ่หลาย เงินก็บ่หลายก็เลยบ่ได้จ้างเนาะ
อ่า บ่ได้จ้างได้เฮ็ดลงมือเฮ็ดเอง
มีแต่แรงงาน
แรงงาน
ประชาชน
แรงงานชาวบ้านละ
โดย
สำคัญ
โดย
เออ มาได้ลุกขึ้น
นะ <laughs> ทางไหนกินข้าวกับยังได้เป็นวาบวาบอยู่
อืม
อันนี้ก็สิเป็นบ่อนเฮ็ดอยู่ครัวกินพี่น้องตอนเที่ยงแหละชาวบ้านเฮากับอันน่ะ การนำของบ้านเพิ่นก็สิลงมาเฮ็ดเบิดมื้อแล้วก็กินข้าวเที่ยงอยู่นี่ผู้ใดมีอาหารการกินก็มาเฮ็ดมา ครัวกินอยู่นี่พี่น้องเอ้ยผู้ใดมี ของกินสุกก็ถือลงมาพร้อม
สบายดีมาได้กินข้าวเด้อกินข้าวกับแจ่ว
อืมตากะบาบกะบ่พี่น้องมาเฮ็ดเวียกเบิดมื้อ
เพราะว่าอาหารก็เบิดแล้วตอนเที่ยงมันก็แลงแน่เลยได้มื้อนี้นั่น
เออ
วันที่หนึ่งก็อาหารก็บ่เพียงพอปานใด
วันที่วันทำอิฐบ่
แม่นนะ คนก็หลายอยู่
ตอนเที่ยงกินข้าวกับหยัง
กินข้าวกับอันเป็ด
เออ มีอันผู้มาประกอบส่วนบ่
ก็ ประกอบส่วนก็คือผักนี่ว่า
โอ้
เป็นผักเป็น ส่วนน้อยนะเพราะว่า
โอ้
คนก็มันก็หลายอยู่แต่ว่าอาหารก็บ่เพียงพอปานใด
นี่อาหารบ่เพียงพอได้พี่น้องเอ้ยขาดอาหาร
ขาดอาหารขาดแคลนอาหาร
ขาดแคลนอาหารขาดแคลนงบประมาณเนาะว่าง่ายๆครัวให้เนาะ
ผักน้ำนั่นพอได้กินอยู่แต่ว่าขาดอาหารก็เลยมากินแจ่วซะพี่น้อง
เนาะเจหนวดเด้อพี่น้อง กินข้าวกับแจ่วรอบแลง
เพราะว่าข้าวก็เบิดพอดีเลยนี่น่ะตอนแลง
เฮ็ดเวียกเบิดมื้ออันท้องบกบ่
แม่นยังบ่ทันเลิกงานก็เลย
ตอนนี้ก็สี่โมงกว่าแล้วพี่น้อง
แม่นแต่หากค่ำแล้วบ้านเฮา
สี่โมงสิเข้าห้าโมงแล้วได้นี่
ทางบ้านเฮาก็ค่ำแล้วนะ
โดย
นี่
แม่น ทางน่ะก็ น้าบ่าวสู้เพิ่นก็อนามัย บริเวณ ใส่ สิยับครัวเขาใน
ไปอันหม้อ
โอ้ โดยโดยโดย มื้อฮื้อนี่มีกิจกรรมหยังก่อนนะบ่าว เด้อเด้ออ่ะ
สบายดีพี่น้องที่ว่ามีกิจกรรมสีสังฆทาน
โอ
เอ้อจังสังฆทานสี ฮะขึ้นบ่มีนะสำหรับแหละ
ว่าอ่ะปิ่นไปทางครัวเฮาเนาะ
เออเออนั่นแหละสิฮะ ขึ้นประกอบส่วนกับอัน กับขึ้นของประชาชน
โดย
บ่หลาย เอออาศัยบรรทัดท่าอ้อมคางแหละ
โดยโดย
เพิ่นมาช่วยจะว่าตั้งกิจกรรมมัน สังฆทานขึ้น
โดยโดย
พี่น้องเลยเฮ็ดได้
ถือว่ามื้อ มื้อวันที่สาม
คือวันที่สาม
แม่นทางอันทางสองหมู่บ้านเฮานี่สิได้มีการ ตั้งสังฆทานเพื่อหา ทุนฮอนหรือว่างบประมาณมาสมทบเติม
แม่เพิ่นคือแม่น
เพราะว่าตอนนี้ทุนก่อสร้างของพวกเฮานี่มันยังบ่เพียงพอเนาะ
มันยังบ่เพียงพอ
โดยโดย
งั้นเราตั้งขึ้น
โดย
ในในใน กลุ่มเจ็ดเท่านี้แหละ
โดย
อะไรขอแผ่ประจุใจเด้อผู้ใจบุญพี่น้อง
โดย ท่านใดที่อยากร่วมสร้างสาพัฒนาทำบุญนำเนาะสร้างครัวเล็ก
โดยโดยโดย
ระหว่างบ้านน้องแต่กับน้องซิโน
น้องแต่น้องสโน
ก็ขอเฮียนเชิญทุกๆท่านเนาะเข้ามาร่วม ทำบุญสร้างสาพัฒนานำกันปัจจัยน้อยหลายบ่ว่าเนาะละบ่าวแล้วแต่ศรัทธาเนาะ
บ่ว่าการแม่น
เจ้าเจ้า
ตามใจใช้ศรัทธา
โดย อันนี้ก็ทางแนวโฮมบ้านน้องแต้พี่น้องเพิ่นก็ขอแผ่ปัจจุปัจจัยนำเด้อพี่น้องเอ้ย ถือว่ามื้อนี้ทางครอบครัวแม่ค่อมเนาะก็ได้มาประกอบส่วนสร้าง อ่าครัวน้ำเพิ่นมีปัจจัยอยู่ หนึ่งพัน บาทเนาะพี่น้อง
สามเมตรสิบห้าสามเมตรสิบห้า
จังได้ก็อุปโมทนาสร้างบุญสร้างกุศลนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ขอเสียงหน่อย
เอาเอาเราต่อก่อนโลดพี่อ้ายนะ
อ่าสบายดีพี่น้อง
อ่า
นี่งานเข้ากับคำเลยแล้ว ยังเลิกบ่ได้เพราะว่างานเร่งรัดงานแน่
ห้าโมงแล้วได้นี่
มีแต่ให้งานประชาชนดอก
โดย
เออให้งานประชาชนเฮาเฮ็ดเองบ่ได้จ้างบ่ได้ว่าน มีแต่จ้างทั้งหมดแหละอยู่นี่ก็ได้
โดย
เออ ขอบอกกับใจหลายๆเด้อที่ได้มาร่วมทำบริจาคการก่อสร้าง หัวห้วยประเดก ขอแผ่ปัจจุปัจจัยนำญาติพี่น้อง
โดย
อยู่ภายในและต่างประเทศ ถ้าว่าผู้ใดมีเจตนาอยากร่วมบริจาค สร้าง สร้างครัวนี่แหละหรือว่าสะพาน
โดย
เออทางเมืองไทยก็ได้ หรือว่าสะพาน
โดย
ถ้าว่าผู้ใดมีจิตใจอยากร่วมบริจาคนำพวก ข้าพเจ้าหรือพวกพวกข้าก็ เข้ามาในคลิปของ แม่
บ่โดยแม่คอม
เออแม่คอม
ติดต่อมาทางใดก็ได้พี่น้องสะดวกมาทางใดก็ได้ มาทางแม่คอมแม่คอมก็หับเรือพี่น้องสะดวกทางช่องทางอื่นก็แม่นติดต่อได้เนาะพี่อ้าย
ต่อได้
โดย
แต่ว่าทึนฮอดอยู่นี่นี่ก็ บ่ได้มีมาใส่ดอก ก็ที่ได้ ให้นำญาติพี่น้องผู้อยู่ไกลอยู่ไกลก็ดี แต่ว่าตกลงใส่กับประชาชนแต่กี้ก็ บ่มีกระสู่ไปสกรยันว่าญาติพี่น้องเพิ่นสิมามีผู้ช่วย
โดย
นี่ก็ มีผู้ช่วยก็เป็นปูนเป็นเหล็กเป็นน่ะก็หลายภาคส่วนได้แล้ว
โดย
คิดมูลค่าได้ครัวแห่งนี้ก็ตกประมาณ สี่แสนเจ็ดสิบหกพันห้าร้อยหกสิบบาทหกสิบห้าบาท
โดย
แล้วก็มูลค่าทั้งเบิดนะ ว่าประชาชนเฮาก็คาดคิดไล่ใส่กันตะกี้ก็ตกประมาณอยู่ว่า เพื่อนหนึ่งสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดบาท
โดย
ไล่ใส่ในครอบครัวได้เจ็ดสิบสามหลังคา เจ็ดสิบสามครอบครัว
ในสองหมู่บ้านเนาะ
ในสองคุ้มบ้าน
โดย
มีคุ้มบ้านน้องสโนแน่ แล้วก็น้องแต้แน่สร้างร่วมกัน
โดย
แล้วก็ เริ่มต้นการสร้างมาตั้งแต่พูดแหละแต่มือวันที่เก้า วันที่เก้าเดือนสิบเอ็ด
โอ้
วันที่เก้าเดือนสิบเอ็ด แต่มาระยะวังหนึ่งเนี่ยแม่ของเฒ่าบอยเสียชีวิต
โดย
เลยขาดไป แต่วันที่สิบสี่ มาเริ่มลงใหม่อีกมื้อวันที่ สิบเอ็ด มาหามื้อวันที่หนึ่งมื้อนี้แหละ
โดย
เออแต่มื้ออื่นก็สิได้ กาเกียมเศษสังฆทาน
โดย
เพื่อสมทบญาติพี่น้อง
โดยโดย
อยู่ใกล้อยู่ไกลอยากมีการช่วยเหลือ เสียสังฆทาน สังฆทานบุญหรือสั่งหรือเฮ็ดบุญ
เพื่อหาทุน
เพื่อหาทุนการก่อสร้าง ครัวนี่แหละ
โดย
เพราะว่ายังหลาย แป้นก็บ่พอแป้นก็หาเก็บใส่ขึ้นในนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โดย
อาศัยขึ้นห้องก็บ่มี
โดย
เออ ใช้แต่ว่าพ่อแม่ประชาชนก็ปีนี้ ก็ก็ สะดวกมันก็บ่หลาย ก็สะดวกบ่มีพยาธิโควิดเข้ามาหลายก็เลย ราคาเขาก็ลงว่าเพิ่นชาวนาเฮาก็ได้โอ้ยพี่น้องเอ้ย ราคาเขาก็ลงแห้งแต่ปีนี้ก็ได้
โดย
ลงห้าหกบาทหนึ่ง สิขายเขาไปกับบางคนก็ บ่มีเนาะ
เขาบ่หลาย
เขาก็บ่หลาย แห้งแล้งแน่ปีนี้ก็ได้
โดย
น้องเอ้ย
โดย
นั่นจึงว่าวันนี้ขอพัก จิตฝากใจขอนำญาติพี่น้องผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลภายในต่างประเทศ ถ้าว่าเห็นในคลิปในยูทูบเมื่อใดก็ ขอแผ่นำไปเด้อขอเป็นกำลังใจให้เด้อ
โดย
เออ โอ้เฮ็ดใดๆเนาะเฮามันบ่มี
โดย
บ่มีก็สิได้แผ่กันไปนี่แหละ
โดย
เฮ็ดบุญแล้วก็สิได้แผ่ไปผู้ละห้าละสิบพี่น้องเอ้ย
โดย
เอามือเฮ็ดบุญจังสิได้เบิ่งกันอีกเพิ่นจะได้หลายปานใดเนาะ
โดย โดยเอาขอ
นี่ก็ มีหลายคนอยู่ยังสิมาร่วมอยู่หากบ่หลายดอกมีแต่ผู้ละพันละใดนี่แหละ
โดย
เป็นปูนกับผู้ละโตน
โดย
นี่ก็ปูนข้างเบื้องนี่ก็ยังสิบ่ได้เก็บประชาชนเพราะว่ามีผู้มาบริจาคผู้ละโตนละโตนไปก็ได้หลายโตนได้ได้ห้าหกโตนแล้ว
โดย
เนาะ ก็สู้กันก็ได้
คาดว่าประมาณจักโตนนี่สิพ่อนี่พี่อ้าย
อันในหัวหนึ่งที่ไล่ตะกี้นั่นประมาณว่าเจ็ดโตน
โดย
แต่มันสิอยู่บ่เจ็ดโตนเดี๋ยวนี้ลงไปเฮ็ดแท้ตีนเป็ดมันก็ <coughs> ตกอยู่สี่ต้นครึ่งแล้ว
โดย หากตอนนี้ปูนตัวที่จำนวนที่ได้เพิ่นมาบริจาคนี่ได้จักโตนน่ะรวมเบิด
โอ้ย หนึ่ง สอง สาม
ประมาณหานี่แหละ
สี่
อันนี้ก็สิเป็นรายชื่อผู้มาบริจาคเนาะ
ห้า
หา
หกเจ็ด
หาก็ได้หัวเดียวบ่นี่
เออ
หาก็ได้หัวครัวเบื้องหนึ่งเนาะ
ได้หัวครัวเบื้องหนึ่งได้เจ็ดโตเลยดิ
ยังขาดอีกเบื้องหนึ่ง
เออ
โอ้
หากก็ได้แต่แท้มันได้ซื้อได้แต่ปูนก็ยังเหลือยังยังอยู่สี่สิบยังเหลือสี่สิบห้าศอก
โดยโดย
ว่าสิว่าใส่ตัวนี้แหละเทแบบ
โอ
แต่งแบบมืออื่น
้
จะได้เท
โดยโดย จ้ะ เอาขอขอบใจหลายๆ สำหรับครัวแห่งนี้ก็ถือว่างบประมาณในการสร้างนะก็คือทางนายบ้านเพิ่นเว้าเนาะพี่น้องเท่าใดแหละแม่คอมก็บ่จื้อเนาะคันบ่ได้เข้าไปเบิ่งในคลิปใหม่พี่น้องเอ้ย ถือว่าสมควรอยู่หนักหนาสาหัสพี่น้อง ก็เป็นทุนของสองหมู่บ้านเด้อพี่น้อง ช่วยกันสร้างสา อ่าในเมื่อก่อนนี่ก็เป็นครัวไม้พี่น้องที่เพิ่นเฮ็ดมาในนี้เนาะเพราะว่า เป็นหนทางเที่ยวของประชาชน ที่ไปมาหาสู่กันแล้วก็ อ่าหลักๆแม่นลูกหลาน พากันใช้เส้นทางตัวนี้เที่ยวโรงหำโรงเรียนพี่น้องเอ้ยยามน้ำแกงน้ำนอง คันบ่มีครัวก็ไปมาลำบาก แล้วก็เลย อ่าหว่างสิบปีก่อนนี่ทางครอบครัวของ แม่คอมแล้วก็ครอบครัวของนายบ้านวังได้นี่ก็พากัน อ่านำพาชาวบ้านมาเฮ็ด โดย เอาไม้นี่ ไม้จากไม้ต่างๆที่มาประกอบเฮ็ดครัวนี่แม่นเอามาจาก นาของพ่อแม่ของแม่น้องคอมเองเนาะ เป็นไม้แก่นไม้แป้นเป็นเสา แม่น ได้มาจากนาของ พ่อของแม่น้องคอมเพิ่นประกอบส่วนเนาะส่วนชาวบ้านน่ะแม่นมีแต่เหือแห้ง และมาฮอดปัจจุบันนี้ขัวตัวนี้มันก็มีการดอกการหักแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เลย พากันสิเอาขัวเหล็กมาใส่บัดนี้พี่น้อง ถือว่าขัวเหล็กนี่แม่นเป็นขัวเก่าที่ม้างมาจากบ้านเวิ้นคูน เพราะว่าเพราะว่าทางบ้านเวิ้นคูนนี่เพิ่น อันน่ะเฮ็ดขัวปูนแล้วเพิ่นก็เลยม้างออก และทางบ้านเฮานี่ก็เลยไปขอมาเนาะพี่น้อง ทั้งสองหมู่บ้านเฮานี่แหละไปขอมา ขอมาเพื่อสิมาใส่ขัวแห่งนี้ <coughs> จังได้ก็ ขอวอนผู้ใหญ่ใจบุญวอนผู้ใจบุญทุกๆท่าน ช่วยเหลือแหน่เด้อพี่น้อง อันน่ะขอทึนขอฮอนมาสร้างขัวสะพาน อ่าเพิ่นว่าขุดน้ำบ่อก่อศาลาสร้างถนนหนทางสร้างขัว แม่นมีได้บุญได้กุศลแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะผู้คนได้ชมใช้ลูกหลานได้เที่ยวไต่ไปโรงหำโรงเรียน ถือว่าข้างทางนี้เพิ่นก็เฮ็ดหัวขัว เริ่มเฮ็ดเป็นหัวทำอิฐเนาะพี่น้อง ซึ่งใช้ปูนก็งบประมาณหลายโตนเติบพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ ทั้งปูนทั้งเหล็กทั้งอีหยังทุกอย่างก็ยังบ่ทันได้มี ความพร้อมยังบ่ทันเพียงพอเทื่อพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าพี่น้อง เอฟ ซี ป้าลุงทุกๆท่านอยากประกอบส่วน สร้างสาพัฒนา สร้างบุญสร้างกุศลทางสร้างถนนหนทาง สร้างขัวนำก็แม่น อ่าขอเชิญติดต่อพัวพันมาทางแม่คอมก็ได้เด้อพี่น้อง แม่คอมเองก็ยินดีรับเป็นสะพานบุญให้ จังได้ก็ขอขอบมกขอบใจพี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เข้ามารับชมคลิป ขอขอบใจล่วงหน้าเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ท้ายสุดแม่น้องคอมก็สิพาไปเบิ่งรายชื่อผู้บริจาคเนาะพี่น้อง ว่าตอนนี้มีผู้บริจาคในป้ายหั่นละน้อยหลายปานใด อันนี้ก็เป็นรายชื่อศรัทธา ท่านที่มาบริจาค ในการสร้างขัวเหล็กเทื่อนี้เนาะพี่น้อง ก็มีหลายๆท่านที่ได้บริจาคเข้ามา บางคนก็บริจาคเป็นปูน บางคนก็บริจาคเป็นเงินพี่น้อง ถ้าว่าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดสะดวกบริจาคเป็นเงิน หรือบริจาคเป็นปูนแบบใดก็ ติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเด้อเอาคลิปวิดีโอเฮามาฮอดนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไว้ส่ำนี้ก่อน พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบใจสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สบายดี